พร้อมไป
ต้องมีสักวัน
<laughs> ตอนนี้กี่โมงบ่ายสามโมงตรง
เราต้องได้เราต้องได้
<laughs> อะไรนะ <laughs> หาไม่ต้องโดยด่วน <laughs> ใช่ไหม แม่นว่าจอย
เออ
นี่คือหัวใหญ่แท้
ผู้ผู้ภาพห้วยผู้
ไป เอายังไงล่ะ มีกิ้งกือด้วย ดูดิ อักจึ๊ก ฮะ เอาเข้ามาทางหน้าเข้ามาได้มาทางนี้เข้าไปทางหน้า
ทำไม
คุณเขาข้ามไปคุณ เข้ามาได้มาทางนี้
นี่
อืม
นี่เหรอ
แม่นบ่
ไม่ตีนเขาแล้วนะ
โอ้ย
กระโดดมาสิ
คุณเอาข้าม เออข้ามตัวสูงคุณอะ สุดยอด
ค่อยโดดได้ก็ต้องโดดได้
ตั้งท่าก่อนนะ หนึ่งสองอึ๊บ
โอ้ยน้าไก่เด้เนาะ
จะได้จากหัวอยู่บ่เนาะ
ใช่เอ้ยจะผสมสมบูรณ์ให้กันเนาะ เข้าเข้าได้ อันนี้เหรออ๋อ นี่เหรอ
บอมันแหลมนี่นะมันต้องแบบว่ากว้างๆ
นี่หรือเปล่านี่ต้นน้อยนี่จ้อยนี่
แม่นได้ นั่นติ เอามาดู ตัดตรงเงาให้ บ่เอาไปดิโอ้กูว่าพี่กูว่าเงามัน กูว่าแม่นแม่น
ไปจ้าที่รัก มันคืออีกแล้วใช่ไหม
อืม
เชื่อน้ำ นั่นโอ้บ่ได้หดในอ่ะบ่ได้หดในมัน
คักบ่พี่น้องพี่น้อง
โอ้บ่ได้หดอันนี้มันมันได้ตะกาบมัน
เจอ อืม
ยิ้มเอ้ย
เขาโกหกเราไหม
เฮาบ่จัก เฮาบ่จักก็กระซ้าย ตีดีดีตีดีดี
เปลี่ยนบรรยากาศ
เมื่อ
กินมังเอก
โอ้
ค้นหาหน่อไม้หาไป
อืม
โอ้ไปอนาคอนดา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
เออมาเบิ่ง
ไปเบิ่งอนาคอนดาก่อนเด้อ
อาราคอนด้าพันขา
พิสูจน์ พิสูจน์
อื้อหือ
ไหน
นี่ ในคลองวันนี้มองมา ก็ลงก็ลงลงได้บัด
กิ้งคนละคนละ ไหนจ๊ะ โอ้
เนี่ยเดี๋ยว ถ้ากูได้มนเข้าไปซับ จ่อยเถอะมันมนเข้าไปแท้ ทีเดียว
ขี้เหลียดเดียดฉันน่ะเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะถ่าย
อ่า กิ้งเกีย โอ้ my god
ตาไปดูมันตก
เห็นอืม เจ้าคือตาดีแท้
มันระบอก
สายตามันดี
อืม
สายตาหากิน กูเชื่อมึงเลย
แข่งแต่
มึงเป็นผู้หากูเป็นผู้กิน
แล้วเมื่อตอนเที่ยงหมูกับบ่ตอบว่ากิน <laughs> ไม่ยังกินแล้วบ่
เพิ่งไปแล้วนะกูยังเหลียวไป
ถาม
ข้อความ
ถามก็ไม่ตอบ
กูไม่ได้อะ
ไม่แดก
เอามาอย่างเงากระดอกกระโดด โอ้ โอ้ พันกับไม่เข้า
พี่น้องครับ
อ่ะ เดี๋ยวไหน มันกกลิ้นละบ่
ซิมกระชายหลายพวดจักกันว่าแม่นกระชาย
มันกกลิ้นละมึงอะไร อืม
ซิมสมุนไพร
พี่น้องเห็นยังครับ
บ้านอารมณ์ดี
ฟันไม้ลิ้น จากไม้อย่างดอก
จากไม้อะไรเอาติก
อืม
กินได้หรือเปล่าไม่รู้
ช่วยเอาเต็ก
เอาตึก
เอาติก
นางอีบ้านะครับ
น้ำตกน้ำตกมาดูน้ำทาน
โอ้ยมือมือมือ
โอ้โหน้ำ
ท่านมือมือ
อยู่ไหน ป้าเสียงลำธาร
อ่ะ คือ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 เดินมากด
อืม อ้าวทำไมมันน่ากลัวอย่างนั้น
น่าจะแยงอ่ะ
อืมมันเกินไปอ่ะ ไม่กล้าถ่ายใกล้ ไม่ไหวจะเคลียร์ โอ้ย น่ากลัวมาก
เอาไม้ก่อน
แต่อยากถ่ายลง YouTube ให้คนดูได้ไหม
จะถ่ายดักเขาได้
อืม น่ากลัวนะทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้อ่าไม่ไหวแล้วเอ้ยเอ้ย
ไม่ไหวเลยคนหักเอาไม้กดกด เอาจ้ะ
อยากให้ทุกคนมากระโดดตรงนี้ ให้ทุกคนมากระโดดตรง ตรงสะพาน ก็คือ ถือกระต่าย
อย่าไปอย่าไป
ยืนงง ก็คือกระต่ายสองอัน
ยายทำอะไรยาย ยายทำอะไร พลาดยาย
สาหร่ายสาหร่าย สาหร่าย
สาหร่าย
สบายเลยค่ะ
จ้อยออกมางูตอนหัวมั้งอ่ะ
อย่างนะ
นี่กับทราย คุกเข่า
ถ่ายตรงน้ำตกด้วย
เข่า
มันจะมีคลิปที่สามไหมของกัน
คลิปที่สามจะเจอกระชายไหม ย่าเจอผู้ชายอยู่
วันนี้คงจะล้มเหลว
โอ้คลิปที่สองพี่อ้อยเจอผู้ชายแล้วพวกเรา
โอ้ย
ไปอะไรได้
เย็นสบายนอน
ร้อนแท้
เออล้างไว้กับล้างตีนซะก่อน เหยียบขี้ตมโอ้ไม่ต้องล้างลงไปก็เหยียบขี้ตมคือเก่าแหละ มันบ่ได้
นี่ใส่กระชายมัน
เสียใจ
ว่ามีใส่กระชายมัน
เสียใจเลย
ปลายห้วย ปลายห้วยจนมาหาต้นห้วย
อืม
มันจะเดินลงไปในห้วยเลย
บ่มีวี่แววอยู่
เออ
เอาหมอบ้าน
ดีนะ กระตากูลุเนาะ
ปากข้ามา
นี่ก็คือมอยฉันปะตัง แบ่งคือดิ กระตากูชิลุเลย
ไปกันเถอะ เชิญนั่งอ่ะนะ
ได้ไหน
นั่งกุหลาบ
กูลาบมันจะเอานานามัน
หน่อไม้
เออ
เป็นกระสอบ
ถามมันหลัง หลังโรงเรียนบอกอยู่ในนาเอ้ยลายข้างหน้าเนาะ
ของแท้หรือของปลอมเอามาดูกัน
น่าจะของแท้นะ
กูจะขุดหัวมันหรือเปล่า
เร่งมือครับ เร่งมือเร่งมือโอ้น่าจะใช่นะ
ฮึฮึ
ฮึฮึ
การขุดเอาสมบัติเถอะบัด
เฮ้ย
ฮึ
เอาอีปอบอันนี้มันขึ้นเร็วแท้
เอา ดมดู
โอ๊ย เจ็บจัง
ไม่รู้ว่ะ เหม็นจัง
นี่นี่นี่ กูบอกไม่หัว
เออน่าจะใช่นะใช่ไหมออย
กูไม่จริงไม่ต้องไม่แต่งมีหัวมีห้ามีคิง
บ่แม่นคิวแอะ
กูไม่มีหัว มันคืออยู่ละ
หิวออยออยแต่ที่เขาขุดน่ะแบบนี้นะแกเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
เขาขุดแล้วเขาก็ทิ้งเหมือนเรา
แม่นแม่น
ดมดูสิเออ
เชื่อไหม
ก็ดมดูสิ
แม่นแม่นจ้อย
อืมไม่ใช่
เหม็นเหม็นย่อยวะ
แม่นแม่น
เออเขาขุดแล้วเขาทิ่มขึ้นไปกับทางเนี่ยตอน
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไง
คือตายเลยมึง
เออนะ
เนี่ยอันนี้ หัวมันจะมาใหญ่ใช่มันก็บ่แม่นละเอียดนี้ โอ้
ลองดู
หัวเพียงอันนี้พี่ พี่ โอ้ย
จริงเหรอ
กระชายยักษ์
เฮ้ย ไม่รู้
ไปไปพาร์ทพาร์ท สถานีต่อไป โอ้ย
ตกลงไปในน้ำมันจะทำยังไงเนี่ย
เฮ้ หนึ่งสองสามเฮ้ โอ้ย ตกขนาดสละเนาะพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นรูปแล้ว เห็นแต่คู่มือรูปค่ะ แต่อยู่ที่บ้านน่าจะมี รู้สึกว่าเอิร์ธจะปลูกไว้ ในกระมัง โอ้ยโอ้ย ตกตก ไปทางไหนล่ะตอนนี้ ไม่ได้ดอก <laughs> เสียมก็เลยเป็นภาระแล้วมันบอก <laughs> ขุดดอกกระเจียวเอ้ยไม่ใช่ขุดต้นไม้แป๊บหนึ่ง เนี่ย เอื้องนี่ล่ะ โอ้ยเราค่อยเอาไม่ไหวเอาต้นเดียวกัน ไปเอาที่ป่าอื่น
ผิดหวังซ้ำเท่า
<laughs> ผิดหวังซ้ำเทา สุดท้ายแล้ววันนี้ภารกิจการขุดกระชายของแม่ๆทั้งหลายก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
และแล้วเราก็เจอกระชายแล้ว
เลยพากันกลับมาดูที่สวนของ Green Earth ค่ะ เป็นกระชายชัวร์ค่ะ และได้โทรสอบถาม Green Earth ตอนนี้อยู่ที่อิสราเอลนะคะ บอกว่าใช่ใช่เอิร์ธเคยปลูกไว้ เนาะ
ก็ตัวที่เราเห็นนั่นแหละ ที่มัน ฤดูเก็บเกี่ยวกระชายเนาะ
เริ่ม เออ เหม็น
นี่แหละ
อันนี้แต่ว่าแก่กว่าที่เราเห็นเนาะ เนี่ยกระชายลูก เป็นแบบนี้ค่ะ ไปหาตั้งนานอยู่ในสวนนี่เอง
พี่อ๋อขอไปปลูกหน่อย อันนี้มันก็ยังบ่ลงเนี่ย
เนาะ
มันเพิ่งลงหัวมันยังบ่แก่ก่อย
ใช่ที่เราเห็นนั่นแหละ
มันบ่แม่นฤดูที่มัน ฤดูเก็บเกี่ยวกระชายนะ
นี่
เออ เหม็น
นี่นละ
อันนี้แต่ว่าแก่กว่าที่เราเห็นเนาะ เนี่ยกระชายลูก
ตอนนี้เราอยู่สวนป้าอ้อกันนะคะ
<laughs> ทุ่งนาเขียวค่ะ
เขียวสะอุ่มสะ
หอมทองเลยนี่ค่ะ